สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะสามคู่นะครับในบทวิเคราะห์นะครับก็อยู่ในแดนบวกนะครับบวกสองคู่นะครับและลบหนึ่งคู่นะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับในฟุตบอลสามคู่สามรายการนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยนะครับครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่กันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเอมโปลีเปิดบ้านพบกับนาโปลีผลงานฟอร์มการเล่นตอนนี้ของเอมโปลีตกลงแบบน่าใจหายนะครับเหลือเชื่อนะครับว่า สิบแปด เกมหลังสุดพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับนักเตะเล่นกันแบบเสียความมั่นใจเต็มไปด้วยความกดดันนะครับคู่กองหน้าอย่างอันเดียปีนามอนติกับพาทริกคูโตเน่ฟอร์มตกแบบกูไม่กลับนะครับวันนี้ครับเจอกับทางนาโปลีครับบอลลุ้นแชมป์ซึ่งผลงานช่วงหลังพวกเขาตกลงไปนะครับแต่วันนี้ครับผมมองว่าอย่างน้อยครับการได้ออกมาเล่นนอกบ้านเจอกับทางเอมโปลีครับเชื่อว่าพื้นที่การเล่นจะเปิดมากขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้ครับแท็กติก สี่ สาม สาม สภาพทีมถือว่าพร้อมแล้วครับแนวรุกตัวเก่งอย่างเออร์วิงโรซานโนรอเทนโซอินซินเย่วิกเตอร์โอซิมเฮนฟาเบียรูอิสเนี่ยต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับคู่นี้ผมมองนะครับว่ารูปเกมเนี่ยน่าจะเปิดแรกกันพอสมควรครับซึ่งตรงนี้ดูแล้วอาซูราเนี่ยมีภาษีดีกว่ากำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ทีมเยือนครับเป็นต่อที่หนึ่งเมตรอาจจะมองว่าค่อนข้างแพงครับแต่เชื่อว่าเป็นของแพงที่น่าไปสุดท้ายเชื่อว่านาโปลีมีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการบุกมาเอาชนะแบบยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางนาโปลีนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโบคุมเปิดบ้านพบกับเอาส์บวกสถานการณ์ตอนนี้ของโบคุมรอยตัวแล้วครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยพอรอยตัวเล่นกันแบบที่ขาดแรงจูงใจค่อนข้างเยอะครับเกมรุกตอนนี้กลับมาฝืนนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยเล่นกันแบบไร้ความกระหายนะครับวันนี้ครับเจอกับทางเอาส์บวกนะครับซึ่งสองเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาปาชัยด้วยครับตรงนี้ครับทำให้พวกเขาเนี่ยยังไม่ปลอดภัยนะครับผมมองนะครับว่าวันนี้พวกเขาเนี่ยจะเล่นกันแบบมีสมาธิมากกว่านะครับแล้วก็แท็กติกการคุมทีมของมาคุสไวซิเลลหากเจอคู่แข่งที่เกมรุกไม่จัดขวางพวกเขามักจะเอาอยู่นะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่โบคุมนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแน่เชียร์สองหน้าของทางบอลหนีตกชั้นครับมองว่าเอาส์บวกวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยหรือแม้กระทั่งกินเต็มด้วยการบุกเก็บสามแต้มได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางเอาส์บวกนะครับในคู่นี้แล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออกเป็นการเจอกันระหว่างชอนนัมดากอนพบกับเมลเบิร์นซิตี้นะครับกลุ่มนี้เป็นการแย่งแชมป์กลุ่มนะครับระหว่าง บี จี ปทุมกับทางเมลเบิร์นซิตี้ซึ่งคู่นี้เจอกันมาหนล่าสุดนะครับเป็นทีมดังแห่งจิงโจ้เบียดชนะ สองหนึ่ง ผมมองนะครับว่าชอนนัมดากอนเนี่ยอาจจะเล่นดีนะครับส่งบอลใช้ได้แต่เรื่องของประสบการณ์ความเขี้ยวเนี่ยพวกเขาค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากเป็นทีมระดับ เค ทู นะครับความแน่นอนเนี่ยยังมีน้อยวันนี้ครับเจอกับทางเมลเบิร์นนะครับซึ่งยังจัดเต็มนะครับแกนหลักอย่างคานเจนกินสันแอนดี้ดาร์บูและเจมี่แมคคาเรนต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เมลเบิร์นครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สุดท้ายแล้วครับผมมองว่าเมลเบิร์นครับมีโอกาสจำแค้นด้วยการเบียดชนะและมีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางเมลเบิร์นซิตี้นะครับวันนี้ครับสามคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันอาทิตย์นะครับเชียร์นาโปลีเชียร์เอาส์บวกและเชียร์เมลเบิร์นซิตี้นะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆหัวรวยไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ